สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้ก็เป็นวันละข้อกับครูพี่ต้น Day ทู นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีน้องเม้นเข้ามาว่าพี่อยากจะได้เนื้อหาของม สี่ บ้างซึ่งตอนนี้พี่คิดว่าคาดนะว่าเนื้อหาน้องๆม สี่ ที่เรียนเลขพื้นฐานเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับอ่ะก็โอเคก็จัดให้นะครับแต่ว่าข้อนี้ก็ที่พี่จัดมาเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเป็นแค่การเหมือนแบบเช็ค concept ของเอ่อเรื่องความน่าจะเป็นถ้าน้องทราบข้อนี้จะง่ายมากเลยนะครับสำหรับโจทย์ใน Day ทู เขาบอกไว้ว่า which cannot be the probability of an event นะครับก็คือเหมือนถามว่าเฮ้ย choice ข้อไหนอ่ะที่มันจะไม่มีโอกาสเป็นไอ้เจ้าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ได้นะครับอ่ะคำถามง่ายๆประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าน้องๆเข้าใจใน concept ของความน่าจะเป็นข้อเนี้ยมันตอบง่ายๆเลยนะหลายๆคนอาจจะพอดูปุ๊บโอ้โห ง่ายขนาดนี้ปุ๊บผมตอบได้เลยอะไรแบบนี้นะครับกับบางคนที่แบบไม่รู้ก็จะแบบเฮ้ยอะไรวะถามอะไรวะก็ไม่รู้เลยมีเหมือนกันนะครับอ้าวสำหรับข้อนี้ความน่าจะเป็นนะครับ probability เนี่ย concept ของมันมันมีอยู่ว่ามันจะมีค่าอยู่ในช่วงนะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ อ่าก็คือ เต็มที่อ่ะลงไปต่ำสุดเลยอ่ะคือแค่เป็นศูนย์ถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะหมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนโอเคป่ะนะก็ง่ายๆอย่างเช่นสมมุติบอกว่าเป็นการโยน ลูกเต๋านะครับลูกเต๋าเนี่ยมันน้องๆก็ทราบดีว่ามันมีหกหน้าถูกต้องไหมนะครับและเขาถามว่า ขอให้ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ที่จะโยนลูกเต๋าแล้วได้หน้าเจ็ดอย่างเงี้ยอ่าซึ่งมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนั้นก็จะเป็นศูนย์ครับงั้นน้อยสุดต่ำสุดคือเป็นศูนย์ครับโอเคป่ะงั้นเป็นศูนย์ได้นะในกรณีที่มันไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนึกออกไหมอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ และ มากสุดครับ probability เนี่ยจะมีค่าไม่เกินหนึ่งครับก็คือเต็มที่อ่ะมากสุดเลยคือจะเป็นหนึ่งครับอ่าถ้าเป็นหนึ่งหมายความว่า โอกาสที่จะเกิดคือเกิดขึ้นแน่นอนเลยเช่น ลูกอมอ่าลูกอมเราใส่ลูกอมรสเอ่อรสอะไรเดียรสโคล่าไว้นะครับสิบเม็ดไว้รสเดียวเลยนะแล้วสุ่มหยิบสุ่มหยิบแล้วจะได้ลูกอมรสโคล่าอันเนี้ยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเราใส่ไว้รสเดียวมันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับและ มันอยู่ในช่วงระหว่างกลางครับคือมากกว่าศูนย์แต่ไม่ถึงหนึ่งเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงระหว่างกลางเนี่ยโอกาสมันเขาจะเรียกว่า อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะครับเนี่ยถ้าน้องรู้ concept เพียงเท่านี้ปุ๊บข้อเนี้ยน้องตอบได้แล้วนึกออกไหมนะครับ which cannot be the probability of an event นะครับก็คืออันไหนที่มันเป็นไม่ได้บ้างนะก็คือพูดง่ายๆว่าอันไหนไม่อยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งก็ไม่เป็น โอเคป่ะงั้นข้อ A อยู่ในช่วงศูนย์ไหมเป็นศูนย์ไงได้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกป๊อปเป็นศูนย์ได้คือไม่เกิดขึ้นเลย เป็น ศูนย์จุดห้า ได้ไหมได้ ศูนย์จุดห้า ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างศูนย์กับหนึ่งนึกออกไหมนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเขาจะเรียกว่าครึ่งครึ่งนะครับครึ่งครึ่งนะ ศูนย์จุดเจ็ด ได้ไหม ศูนย์จุดเจ็ด ก็เหมือนกันครับอยู่ในระหว่างศูนย์กับหนึ่งได้ครับแต่ choice D dog เป็น หนึ่งจุดสาม โอ้โหเกินหนึ่งเกินหนึ่งเนี่ย cannot be ครับเป็นไม่ได้ครับนะป๊อปเกินหนึ่งไม่ได้งั้นข้อนี้ตอบ choice D dog ครับ ก็คือ เป็น หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันเป็นไม่ได้งั้นเวลาน้องๆทำโจทย์เวลาเรื่องเอ่อความน่าจะเป็น ถ้าน้องๆทำออกมาแล้วแล้วน้องตอบป๊อปว่ามันเกินหนึ่งเนี่ยน้องสมมุติฐานไว้ก่อนเลย ว่าน้องทำผิดโอเคป่ะนะครับเพราะป๊อปเกินหนึ่งไม่ได้นะครับอ่ะวันนี้สั้นๆเป็นการเช็ค concept โจทย์ง่ายๆเรื่องเกี่ยวกับความน่าจะเป็น probability สำหรับน้องๆทั้งม สาม และม สี่ เลยนะครับแล้วน้องๆมอื่นๆที่สนใจก็สามารถที่จะทบทวนอันนี้ดูได้นะอ้าวสำหรับคลิปนี้พี่ก็ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน Day three กันต่อนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ